กองบัญชาการกองทัพไทยสนับสนุนเกษตรกรต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียน นายสถิตจันทิมา เกษตรกรต้นแบบที่น้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยการทำโคกหนองนาโมเดล พร้อมกับการปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงพื้นที่ 1 ไร่ ปลูกแคนตาลูป องุ่นไร้เมล็ด มะพร้าว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา และมีทำปุ๋ยคอก น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่มาร่วมสร้างฝาย ปลูกป่าตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำ ตามแนวพระราชดำริ และหน่วยได้จัดตั้งเป็นกลุ่มเครือข่ายนักพัฒนา เพื่อประชาสัมพันธ์เกษตรกรต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการสนับสนุนกลุ่มงานเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การพัฒนาศักยภาพ คน ชุมชน พื้นที่ให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นไปตามพันธกิจด้านการพิทักษ์รักษา ปกป้อง เทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ และการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง และการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ ผมนายสถิตจันทิสานะครับ เป็นผู้ดูแลสวนบ้านบนดินนะครับ อายุ 60 ปี ในอดีตนะครับ ผมเคยไปเป็นลูกจ้างเขาเมื่อปี 48 นะครับ พาครอบครัวไปเป็นลูกจ้างดูแลสวนผลไม้ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็ทนเป็นลูกจ้างเขา <laughs> ประมาณ 10 ปีแล้วครับ จนลูกสาวผมเรียนจบพยาบาลจากม.บุรพานะครับ และเขาก็ได้ทำงานที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ แล้วเราก็มาปรึกษากันว่า ครอบครัวเราหรือพ่อแม่สมควรที่จะมาเป็นไทยหรือไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครนะครับ ก็เลยปรึกษากันให้กลับมาอยู่บ้านที่อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อปี 58 นะครับ 58 กลับมาก็มาช่วยน้องทำสวนเมลอนอยู่ที่นี่แหละครับ 1 ปีช่วยดูแลแล้วก็ปี 59 แล้ว 60 เราก็ขอเป็นไทยแก่ตัวเองอีกครั้งหนึ่งคือมาทำของเจ้าของนะครับ ในพื้นที่1ไร่ในบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวก็ดูได้นะครับ เราก็มาทำปลูกต้นไม้ เพราะจริงๆอ่ะเรามีใจรักในสิ่งที่เราอยากจะทำกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ตามศาสตร์ของพระราชาในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ที่ สอนให้เราหรือบอกเราตลอดเวลาว่าเราสมควรจะพึ่งพาตัวเอง และ รับประทานอาหารที่ปลอดภัยคือเกี่ยวกับพืชธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นผมก็เลยทดลองว่ามาลองทำที่ว่า1ไร่เราจะเลี้ยงครอบครัวเราได้ไหมอยู่ได้ไหม รักษาสิ่งแวดล้อมได้จริงไหม 10 ปีนะครับ ที่อยู่ที่นี่มานะครับ ยังไม่ถึง10 ปีนะครับ ประมาณ ตั้งแต่ 60 มา 66 ก็ประมาณ 7 ปีนะครับ ผมก็อยู่รอดมาได้นะครับ ปัจจุบันนี้ ก็ช่วยเหลือชุมชนบ้าง คืออยากให้เด็กๆนะครับ จริงๆอยากให้เด็กๆ หรือคุณครูต่างๆนะพาเด็กมาเรียนรู้ได้ นะครับคือใจรักตรงนั้น เพราะว่าผมก็อายุมากแล้วไม่รู้จะทำประโยชน์ได้ขนาดไหนพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้